ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ เอตัดสินใจมาทำช่องนี้เนื่องด้วยว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สามารถท่องเที่ยวไปยังประเทศต่างๆได้ แล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศ เราอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะ แล้วเราก็เป็นคนชอบกินชอบเที่ยว แล้วก็ชอบไปตามร้านกาแฟร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็เลยใช้โอกาสเนี้ยอยากจะเผยแพร่สถานที่ที่น่าท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไร่ไวน์หรือว่าร้านกาแฟหรือว่าพิพิธภัณฑ์หรือแม้กระทั่งแค่สวนสาธารณะที่สวยของที่นี่นะคะ ให้ทุกคนที่อยู่ที่เมืองไทยได้รับชมรับฟัง ได้ enjoy กับการท่องเที่ยวที่ทุกคนตอนนี้กำลังฮิตเที่ยวทิพย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวทิพย์แต่ไม่ได้เที่ยวทิพย์เพราะว่าเอจะพาไปเที่ยวจริงๆ แค่กดไลค์กดติดตามช่อง A นะคะแล้วทุกคนก็จะได้ไปเที่ยวไปชมเมืองกับ A นะคะ ด้วยกันก็เดี๋ยวคลิปแรกนี้นะคะ ก็จะเริ่มที่ร้านกาแฟ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดไปกิน breakfast แล้วก็ไปกินกาแฟกันกับเพื่อนสนิทที่ชื่อน้องพลอยนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอนางอยู่ในรถแล้วก็ฝนตกก็เลยไม่ได้ลงไปหานางในบ้านตอนนี้นางเดินมาแล้วนางเดินมาแล้ว ถึงแล้วนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าอ้าย
อะไรวะ
อยู่แล้วอยู่กำลังดึงกางเกงขึ้นไงและนี่ก็คือโฉมหน้าน้องพลอย
อ้าวไปตัด สวัสดีค่ะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราจะสายแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ เดี๋ยวไปถึงร้านค่อยว่ากัน เพราะว่าจองโต๊ะไว้ 10:45 นี่เรามีเวลาประมาณ 5 นาทีจะถึงร้านนะคะ เดี๋ยวเอขอตีนผีก่อน
5 minutes later.
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านกาแฟที่เราจะไปกิน breakfast กันกับน้องพลอยนะคะ ร้านก็คือชื่อว่าร้าน Incognito ค่ะ
I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love.
นี่นะคะ เจ้าของร้านผู้งานดีมากเสื้อดำ เอ๊ะเราไม่อยากถ่ายคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
เป็นร้านแบบ
ร้านมันเล็กๆอ่ะ เราก็เลยเหมือนกับเดินถ่ายเยอะไม่ได้ นี่นะคะ เมนูน่ารักไหมเนาะ All day brunch เมื่อกี้นะคะเขาก็มายืนอธิบาย special นะคะ ซึ่งไอก็มีความรู้สึกว่าไอคงจะ กินอันนั้นแหละ เสียงดังมากคือร้านมันเล็ก แล้ววันนี้วันแม่คนเต็มร้านเลย ก็เดี๋ยว เรามาดูหน้าตาอาหารกันไปสั่งดีกว่า
5 minutes later.
ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือ special ของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นครัวซองแล้วข้างในก็มี ไข่มีเห็ด นี่แหละ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู โอ้ยน่ากินอ่ะใหญ่มาก เดี๋ยวชิมก่อน เราจะเริ่มจาก ไข่นะคะ ร้อน Good. Nice. You gotta eat it with this. มันดูสวยไปอ่ะ เอามือต้องเอามือกินอ่ะ ครัวซองอ่ะ Yes, like this. <laughs> I'm gonna try eating like I supposed to. <laughs> ดูสิ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะกับ กาแฟแล้วก็ Breakfast ก็ เดี๋ยวไปน้องพลอยเขาอยากกินมะขามไร้เม็ด ซึ่งที่เนี่ยที่เมืองที่เราอยู่มันมีร้าน Asian Grocery เยอะ Asian Grocery ก็คือร้านอาหารที่ขายของเอเชียบ้านเราอะนะคะ
ที่อยู่ซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายมาทำกับข้าวอ่ะ
<laughs> เออนั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยว เอาอย่างนี้แล้วกัน คลิปหน้า เราต้องแอบไว้คลิปหน้าไงยังไม่ให้ดูหมด คลิปนี้ก็ร้านกาแฟไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูร้าน Asian Grocery กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Asian Grocery ที่เนี่ยเขามีอะไรขายบ้างร้านนี้ใหญ่มากตื่นเต้นอยากไปแล้วก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ การรับฟังรับชม คลิปแรกคลิปเปิดตัวของรายการ Aye Around ของ A นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราพบกันคลิปหน้าอ้ออย่าลืมนะ ถ้าอยากไปเที่ยวกับ A ทุกๆอาทิตย์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดnotification นะคะ ก็คือ bell icon ที่อยู่ข้างล่าง แล้วเราก็จะได้เจอกันทุกอาทิตย์นะคะ ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บาย